มาแล้วจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ
โอ้ย
นี่คือเกม Snake Rivals และช่อง Jume Awesome มาพบน้องๆเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ดูดูดูโอ้ยลูกแก้ว brass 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 brass
ป้าจุ๋มตอบให้ได้นะ
เอาเลยเอาเลย
ป้าจุ๋มจะได้มงกุฎนะ
นี่ เห็นไหมคะ
ป้าจุ๋มจะได้มงกุฎนะถ้าป้าจุ๋มได้ลูกแก้วเยอะอ่ะ
ถูก ใช่ค่ะ ต้องได้ที่1คะแนนเยอะที่สุดเลยถึงจะได้
ถ้าคะแนนน้อยอ่ะไม่ได้
ปิ้วได้ละตัวแม่เหล็กดูดไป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 
ทำไมมันกระทบกระเทือนอย่างนั้น มันกระทบกระเทือน
เฮ้ยเฮ้ยพี่จุ๊ ตัวใหญ่ตาย นี่
ยังเก่ง
โอ้โห ฟุกมากกว่าพี่ฟุตเอ้ย
มันไปจุ่มเป็นรถไฟอีกเหรอ
ประจุมชอบรถไฟไงคะ
รถไฟเป็นปูน
รถไฟฉึกฉักปูนปูน
แต่ว่าจุ่มไม่ขี่รถไฟอ่ะ
ปิ้วนี่
ถ้าป้าจุ๋มชอบ
อย่ามาซ่ากับเรานะนี่ตัวนี้ตาย
ถ้าป้าจุ๋มชอบป้าจุ๋มไม่ขี่รถไฟอ่ะ <laughs> ไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยตายเลยพี่เฟิร์สโอเค เอาใหม่เอาใหม่ ไม่น่าตายเอ้ย
โอ้ย
งานเข้าแล้วไหมคะงานเข้าแล้วค่ะ
เอากระดาษทิชชู่
เอา แงบเลยนี่แหละที่ชู่อย่างดี แหมเด็กกินไอติมอยู่ข้างๆเนี่ย
เอามา
แหมอาหารอาหาร
เฮ้ย
ไม่ต้องส่งเสียงนะคะเด็กนะคะ
เอามาเอ้ยแล้วป้าจุ๋มระวังกระบองเพชร เดี๋ยวทิ่มตูดป้าจุ๋ม
ตามหัวเหม่งหัวเหม่งหัวเหม่งเลย
หนูเคยแล้วนะ หนูเคยแล้วนะ
หรอ
หนูเคย
อ้าวตายละ
กระบองเพชรหนูเคยกระบองเพชร
โอ้ยพี่จุ๋มงานนี้
หนูเคยกระบองเพชรตำ
พี่จุ๋มแบบว่าโอ้โหเขาเรียก
ป้าจุ๋มหนูเคยกระบองเพชรตำตูดเรา
เล่นเกมต้องระวังกระบองเพชรนะจ๊ะ
ไม่ชวนเฮ้ย
นี่เอาตายเราตายเหรอ <laughs>
เจือเก่งไง
นี่เรียกว่าเราตายนะคะ
ป้าจุ๋มกันนี่
ย้อนอยู่ในช่อง Jume Awesome นะคะตายซึ่งตายแล้วตายอีกนะคะ มีคนมาเชียร์ข้างๆนะคะวันนี้
ก็คือ
อ้าวตามหนามตายโอ้ยอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ให้โอกาสอีกหนึ่งชีวิตนะคะตั้งใจหน่อยพี่จุ๋ม
ถ้ากอดสามชีวิต
แฟบโอ้ยมีเฉียดมีเฉียด
ไม่เชียร์เราด้วยเหรอ
เฉียดเราเกือบชนกันนะสิ
โอ้
โอ้โหเฉียดอีกแล้ว พอเร่งปุ๊บคะแนนหายหมดเลยพี่จุ๋ม
ใกล้จะหมดแล้วอัก เพลินมากเลย พ่อจุ่มระวังนะคะ
ขณะนี้นะคะมีคะแนนอยู่150 160 170นะคะ
โอ้ เก่งมาก เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวมือให้ เดี๋ยวตบมือให้
ต้องได้หมื่นนะครับจุ๋มถึงจะตบมือนะคะ
ได้แน่ตบมือกัน
นี่ มีระยะประชิดนี่
ครับ ตบมือให้ค่ะ
อันนี้ก็ตบมือเลยค่ะเก่งมาก
ตัวเองล็อกรถแล้วใช่ไหมครับ
ล็อกแล้วครับ
จุ๋มต้องพูดค่ะสิ
ล็อกแล้วค่ะ
พ่อจุ๋มมันก็เคยเหรอ
ฟุบนี่พูดน้อยมาแล้วจ้าวิญญาณตัวน้อยมาแล้วจ้าดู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 
ไปชนไก่ ไปชนใครก็ได้
ใช่ก็ไม่ตายใช่ไหมคะ
ไม่ <laughs> ไม่ได้40 นาที ไม่ซันตาคลอส นั่นน่ะซันตาคลอส หาลูกแก้วให้เจอนะครับ
จระเข้จระเข้
เฮ้ยระวังนะจระเข้อะมันกัด
จระเข้ค่ะจระเข้ค่ะ
มันกัดได้นะเลือดออกจากเลยนะ
โอ้ย
ไอ้จระเข้มาพังก็จุ่ม เราทำไมเนี่ย โอ้
ปิ้งโอ้โหได้พูดน้อยแก พูดน้อยแล้วครับพูดน้อย700แล้วนะคะคะแนนของดารูอีได้700แล้วจ้า นี่เรามีกองเชียร์อยู่ข้างๆนะคะกองเชียร์ ฟึบโอเค
ป้าจุ๋มสู้สู้
ดูดเลยดูดเลย
ป้าจุ๋มสู้สู้ป้าจุ๋มสู้สู้ ป้าจุ๋มสู้ตายป้าจุ๋มสู้สู้
สู้ให้ได้ สู้ให้ได้มงกุฎเลยนะคะ
สู้สู้สู้ จุ๋มสู้ให้ได้มงกุฎป้าจุ๋มสู้สู้ป้าจุ๋มสู้สู้
โอ้โห อาหารพี่จุ๋ม จระเข้ตัวนี้อีกแหละ
ใช่ มันโหดร้ายมาก หมดละ ทิ้งเหรอ ถ้าเจอมุกกระดาษทิชชู่เหรอคะ
อยู่ตรงนู้นน่ะลูก
นะ
งานไปสูงๆที่ตรงกาน้ำเห็นไหม
หนูจะไม่ได้หนูจะไม่ถึง
ตรงนั้น ไปล้างมือล้างปากเลยทั้งนั้น
ไม่ ให้กระดาษทิชชู่นี้ละกันนะ ถ้าจมดึงให้หนูหน่อย ดึงเองก็ได้
นันตาเรียกมาแล้วหรือเปล่า
ยัง โบหมดแผ่น ถ้าจุ่มมันเหลืออันเดียวเหรอ
ค่ะ เอาละค่ะตัวดูดมาแล้วค่ะแม่เหล็กดูดคะแนนเลยพี่จุ๋ม สู้ๆ
เก็บไว้ใช้ ป้าจุ๋มสู้ๆนะคะ
พูดเพราะจัง
ป้าจุ๋มสู้ๆป้าจุ๋มสู้ๆป้าจุ๋มสู้ๆ
คะแนนตอนนี้ 1,500 แล้วนะคะ
โอ้ยป้าจุ๋มกินเหยือกได้เหรอ กินเหยือกได้เหรอ
กินหมดละค่ะกินหมดเลยตอนนี้
อ๋อ
หิวมากหิวมาก
<laughs> โอ้โหป้าจุ๋มตัวยาวแล้วอะ ป้าจุ๋มได้กี่คะแนนอะขอดูหน่อย
ตอนนี้คะแนนนะคะ 1,600 นะจ๊ะ
โอ้โห
เก่งไหมคะ 1,600 แต่ยังไม่เยอะเลยนะพี่ฟุต
อย่างเยอะ
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า
ป้าจุ๋มสลับกันเล่นได้ไหมหนูอยากเล่นบ้าง
ฮ่าฮ่า ป้าจุ๋มยังไม่ตายเลยจ้า
นะป้าจุ๋มตายหนูขอเล่นนะ
ฟิว ดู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 
ป้าจุ๋มป้าจุ๋มนั่นแหละนั่นแหละ ตั้งมงกุฎแน่นอนเลย
แน่นอนอีกตั้งไกลนะคะที่หนึ่งตั้ง 19,000 โอ้ เจ๋ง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 มากเลยโอ้กินคนเดียวเลยพี่จุ๋มอร่อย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 
เอากระดาษทิชชู่ อร่อยไหม
อร่อยมากกินคนเดียวเลย
ดีมาก
ไม่มีใครแย่งเรากินเลยครับ
เราไม่ให้
ฟับมาเลยมาเลยนี่อาหารทั้งนั้นเลยพี่จุ๋มว้า
ใครแย่งนะป้าจุ๋มป้าจุ๋มไม่ต้องให้ใครแย่งนะ
ค่ะ
โอ้โหขอโทษขอโทษ
เป็นวิญญาณแล้วค่ะเป็นวิญญาณแล้ว
โอ้โห ป้าจุ๋มคนชนกันชนกับต้นไม้ได้ไหม
ก็ตายสิคะ
โอ้
อย่ามาหลอกล่อให้เราชนต้นไม้นะคะเพราะว่าปัง
ย ทำไม
ก็ตายหลอกให้จุ๋มตายใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ป้าจุ๋มเป็นกระดองเล็กแล้วป้าจุ๋มทำไมป้าจุ๋มไม่ชนคนอื่นล่ะ
ชนก็ตายอะสิ
เอามันไม่ตาย
ตายก็อ๋อถ้าเป็นวิญญาณชนได้ค่ะจริงไหม
ป้าจุ๋มไม่ชนน่ะ เร็วไหม
ไม่อยากชนนะคะ
ทำไมเนี่ย
อ๋อถ้าเป็นวิญญาณนะชนได้แต่กลัวมันวิญญาณมันหายเป็นวิญญาณไง
โอ้โหป้าจุ๋มม้วนตัวทับเบื่อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นหนุ่มแข็งแรง กล้ามเนื้อ
เฮ้ยเฮ้ยอีหมีมาแย่งเรากินแกอีหมูอีหมูน้อยเอ้ยอีหมูน้อยเอ้ย
ไอหมีไอหมีไอหมอยไอหมูไอหมูน้อยเอ้ย
คะแนนตอนนี้เรารีบไปที่ 3,200 แล้วนะจ๊ะ
โอ้โห เก่งมาก
เก่งไหมคะ
เก่งมากเลยอ่ะ ป้าจุ๋มมันตามลูกศรมันป้าจุ๋ม
ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้ว
ถ้าลูกศรมันกดไปตรงลูกแก้วป้าจุ๋มก็ วิ่งบื้อไปกินเลยนะ ใช่ไหม
ค่ะ
อุ้ยป้าจุ๋มลงมาแล้วอะ ลงอะ โอ้ยยังไม่ได้ปลุกพัดลมตัวเล็กเลย โดนแต่ผ้าเนี่ย ป้าจุ๋มโดนไหมคะ
ไอหมูน้อยมันไอหมาน้อยมันมายิงตอร์ปิโดป้าจุ๋ม
ค่ะป้าจุ๋มโดน
จาก 3,000 เหลือ 2,900 แม่เจ้า
โอ้โห ป้าจุ๋มโดนไหมคะ
โดนยิงนะคะโดนยิงเลยค่ะไอหมูน้อยมายิงป้าจุ๋ม
ป้าจุ๋ มโดนไหม ป้าจุ๋มโดน
มีอาหารมีอาหารมีอาหาร
ป้าจุ๋มโดนพัดลมไหม
โอ้โหอาหารเพียบเลยฟุดฟุดฟุดตัวใหญ่ตายตัวใหญ่ตาย
ป้าจุ๋ม
โอ้โห
ป้าจุ๋มโดนพัดลมไหม
โดนค่ะโดนค่ะ
เออโดน
พูดไปเบาให้เหลือเกียร์สองสิมันแรงไปลูก
ฮะ
มันแรงไปค่ะ
โอ้โหมันจะได้อันยังไง
โอ้ยขึ้นมาเป็นที่ 4,000 แล้วจ้ะพี่จุ๋ม
โอ้โห
<laughs> เรามีกองเชียร์ที่ไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่นะคะ นี่ ฮ่าฮ่า ฉันก็ยิงแกก่อนแกจะเป็นวิญญาณน้อยนะจ๊ะ
ป้าจุ๋มแกะ
แกมายิงฉันตอนนั้นฉันจำได
กล้วย ป้าจุ๋มแกะกล้วยให้หนูหน่อย
้ ให้ลุงเจแกนตอนนี้ป้าจุ๋มไม่สามารถนะจ๊ะช่วยตัวเองนะคะ
โอ้ย ให้ลุงเจแกะกล้วยให้หนูหน่อยค่ะ บอกให้หนูด้วยนะ ลุงเจดูคลิปอะไรอ่ะ
ไป
ลุงเจดูคลิปอะไรอ่ะ ลุงเจดูคลิปอะไร แน่นอน
พูดน้อยอีกแล้วค่ะพูดน้อยมาอีกแล้ว
อ้าวเหรอ มันจะกินลูกนึง
เอาไปเก็บที่เดิม
โอเค มันจะกินเหรอ อุ้ย พูดน้อยมาเดี๋ยวไหนอ่ะไหนอ่ะพูดน้อย
พูดน้อยมันจะมาแค่แป๊บเดียวนะก็ไปแล้ว
อ๋อ อร่อยละ
ลารุอิสได้อันดับ4แล้วจ้าลารุอิส อันดับ4แล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมือให้ก่อน เดี๋ยวไม่ว่าง เก่งมาก โคตรเก่ง เดี๋ยวมือว่ะ บอล ก็สองอันก็สองอัน
เออตายเลยนี่แกมาไอ้นั่นฉันดีนัก ยิงตอร์ปิโดฉันก่อนใช่ไหมฉันก็จัดเลยจ้า อันดับ3นะคะลาลุยส์ค่ะ
โอ้
5,000 ค่ะ เก่งมากเลยเก่งมากเลยจ้า จุกู
ลูกแก้วลูกแก้ว
เอ้ ย <laughs> พี่จุ๋มท้ามาแล้วแต่ยูแล้วจ้ะพี่จุ๋ม
ให้จุ๋มเก่งมากเลยค่ะ หนูให้ไป3 ดาวเลย
ระวังจะตายได้จ้ะ เดี๋ยวไปชนตอไอ้ ตะบองเพชรอีก
เดี๋ยวตายป้าจุ๋มไปลูก
อันดับ2พี่จุ๋มอันดับ2เอ๊ตบมือค่ะตบมือค่ะ
เย้ โอ้ป้าจุ๋ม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 พาฮีราไปไหนอ่ะ
อันดับ 2 ค่ะ
พาฮีราไปส่งป่าเหรอ ฮะ
จ้าไปส่งป่าค่ะส่งสวนสัตว์ค่ะ
หมดละ จริงๆทิ้งนี่ได้นะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอ้ยจระเข้มาแย่งลูกแก้วเรา ใครมีเราอีกเนี่ย อันดับ2เราล่วงไหมคะ
ไม่ร่วงอะค่ะ ยังไงนี่ จะแบบเด็ก
ทำไมทุกคนต้องชอบยิงรถไฟไม่เข้าใจจริงๆ
รถไฟจะพาไปนั่นนะ เออ เจ้าตัวเล็กเอ๋ย เสื้อตัวใหญ่มาจุ่มไม่ได้หรอกจ้า
ประจุมตัวใหญ่อันดับ3แล้วลดลงมาแล้วค่ะเอามีคนแซงเราค่ะมีคนแซงเราค่ะ
รอ
แซงเราไปแล้วค่ะอันดับ 2
อ้าว ป้าจุ๋มตัดอันนั้นเลย ตัดหน้านั้นเลยมาไม่ตัด นั่นน่ะ ป้าจุ๋มจะชนระเบิดดิ
จะชนตอร์ปิโดเอาอะสิ ชุคูชุคู จะแกจะแก ชุกูชุก
เมื่อไหร่เจ้าหนุ่มจะตายหนูรอเล่นนานแล้วเนี่ย
ู เราต้องเอา
ลูกแก้ว
ลูกแก้วนี่ ใครจะมาตัดหน้าเรานะ
ป้าจุ๋มไม่ได้มงกุฎอีกหรอ
ยังไม่ที่หนึ่งเลยจ้าเขาให้ที่หนึ่งคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
คนอื่นได้มงกุฎแล้วนะ ป้าจุ๋มยังไม่ได้คนเดียวนี่แหละ
อันดับ2ขึ้นมาฟุดฟุดฟุดระวังลูกแก้วลูกแก้วไปก่อนละจ้า
ไปเลย
พ่อแม่พี่น้องไปก่อนละจ้า ลูกแก้วลูกแก้วระวังระวังอย่าเพิ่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 ง
ระวังระวัง ลูกแก
รอให้หมดอายุก่อนเอานี่โอเควิญญาณหมดแล้ว
โอ้
ได้ตัวดูดแล้วจ้าพี่จุ๋มมาเลยอันดับ2 6,800 นะจ๊ะอันดับ1
วิญญาณหมดแล้ว
9,300โอ้โหทันไหมจ๊ะมีโอกาสได้ใส่มงกุฎลุ้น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 
โอ้
ลุ้นค่ะลุ้นอย่าเพิ่งตายก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ยป้าจุ๋มไปกินลูกแก้วสิ
โอเคได้กินแล้วได้กินแล้วแล้วก็ไปกินอีกค่ะ
กินแล้ว กินแล้ว ป้าจุ๋มไปกินกระบอกไม้ไหม
ข้างหน้าค่ะ
<laughs> ป้าจุ๋มไปกินกระบองเพชรไหม
ก็ตายสิคะกินกันมาไม่ตายมันเจ็บนะคะมันแหลมนะคะ
ป้าจุ๋มกินอันนั้นไหม
มันแหลมนะคะปองเม็ดนะคะ
อันไหนอยากกินไหม
ฉึกฉักปูนปู
โอ้โห
น
ได้กี่คะแนนน่ะ
ฉึกฉักปูนปูน ฉึกฉักแปนแปนอ้าว จระเข้ตัวนี้อีกแล้วนะคะ
ใช่
ชื่ออะไร HY อันดับ3อันดับ3อันดับ3
โอ้โห
อันดับ3แกตามฉันอยู่
ถ้ากับดักหนึ่งอ่ะ
มันตามเราอยู่
ได้มงกุฎสิ
ใช่
ถ้ากับดับหนึ่งอ่ะได้มงกุฎ ดับหนึ่งนะดับสองไม่ได้นะ กับดับสองคู่กับหนึ่งหนึ่งคู่กับสอง อะไร
ปิ้ง ได้อีกแล้วลูกได้เป็นพูดน้อยแล้วค่ะโอ้โหลูกแก้วเต็มเลยน้องฟุตแต่เรายังกินไม่ได้เราต้องให้พูดหายก่อนโอ้โห ลูกแก้วเยอะมาก
นั่นไง อ้าวไม่กินอ่ะ
ระวังตายพี่พุทธฟับ ฟุบ
เอากินนั้นด้วยกินนั้นด้วย
เดี๋ยวมันใกล้ตัวเล็กเดี๋ยวเราตายได้ อย่าไปกินใกล้มัน อ้าว โอ้ยอันดับ3อีกแล้วไอ้ตัวนี้นำเราอีกแล้วพี่ฟุตเอ้ยอันมงกุฎมงกุฎมาแล้วมงกุฎมงกุฎมาแล้วค่ะมงกุฎเห็นไหมคะแต่เรายังไม่ได้ใส่นะคนอื่นใส่พี่ฟุต ตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดเลย มีโอกาสชนตัวเล็กตัวน้อยนะเนี่ย
พ่อจุ๋มมาตัวใหญ่พ่อจุ๋มก็ต้องชนตัวเล็กสิ
ชนตัวเล็กก็ตายสิจ๊ะ น้องหนู
ตัวเล็กก็ตายสิครับ
ชนตัวเล็กก็ตายสิเรา
พ่อจุ๋มมาไม่
แปลลูกแก้วดีกว่า
จริงแดะสองอันเลยนะ
ปิ้งเอาดูดมา อันดับ2หรือยังยัง
ใครก็ไม่พลาดครับ พ่อจุ๋มกินหมูหยองนะ
ฟุตจ๋าอย่าทำให้พี่จุ๋มเสียสมาธินะคะ
อุ้ยโบโบระวัง
มินนี่ไง นี่ไงมินนี่ไง
ไหนไม่เห็นหน้ามันเลย
นี่ไง
ไหนไม่เห็นหน้ามัน
ใช่โมตัวที่1เป็นมินนี่นะฟุต
ไหนอะไม่เห็นหน้ามันเลย
เดี๋ยวก็เห็นละเดี๋ยวมันก็มาให้เห็นหน้าละมันหนีป้าจุ๋มอยู่รู้ไหม แฟบ
โอ้ย พ่อจุ๋ม
อันดับ3อยู่นะคะ 8,001 นะคะเอ้ยอะไรตายฟุตฟุตอะไรตายอะไรตายที่1ตายหรือเปล่า
จริงด้วยว่ะ
จริงด้วยวะ <laughs> ป้าจุ๋มจะตายจะเข้าไปซอกนี้ตายแน่นอน
ใช่
มันแคบเกินไปนะคะ
ไหนหน้ามันอะโอ
นี่อันนี้
้
โอเค
โอ้มันหนูไม่ยังไม่เห็นหน้า
อันดับ3อยู่นะคะเข้าไปที่ 10,000 แล้วป้าจุ๋ม
หนู ยังไม่เห็นหน้ามันเลยอ่ะ
เราอย่าเพิ่งตายตอนนี้รู้สึกว่ามันคับขันมากเลยนะจ๊ะ
แคบเหรอ
ไล่บี้กันอยู่ 9,000 อ้าว อ๋ออันดับ3ถูกแล้วถูกแล้ว
อันดับหนึ่งแล้
ยัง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 
ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจ้า
นะฮะป้าจุ๋มได้มงกุฎเร็วๆ ทำไม
เราก็อยากได้มงกุฎเร็วเหมือนกันนะจ๊ะน้องฟุตจ๋าเพราะว่าเราป้าจุ๋มไม่อยากทำคลิปนานนะคะ
ป้าจุ๋มเริ่มตัวยาวแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้ฟุตเลยตายเลยมาชนเขาควายตายกระดูกควายอ่ะพี่ฟุตรู้จักไหมเนี่ยกระดูกควายตายเลยป้าจุ๋มไปชนเมื่อกี้อ่ะ โมัวแต่อึ้งอยู่ตายเลยโอ้ยบ๊ายบายไปก่อนนะคะ